ครับสวัสดีครับพี่น้องปองไปที่เคารพรักครับผมเป็นคลิปที่สองนะครับเราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับผมพี่น้องครับนี่หลังจากนี้ครับพี่น้องครับนี่ เราได้ข้าวมะลิดำครับ หนองคายหกสองนะครับหรือว่ากขแปดสามนะครับหนึ่งตันครับพี่น้องครับนี่ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับข้าวมะลิดำกขแปดสามของเรานะครับ เอาครับพี่น้องครับมาเบิ่งเข่าอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมนี่ ที่แบ่งปันนะครับจากอ้ายไส้จากน้องนุ่งเพิ่นเนาะ นี่ครับผมนั่นก็คือข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ ซึ่งเป็นข้าวสายสุขภาพนะครับผมนี่นั่นก็คือข้าว
แปด
กขสี่สามครับพี่น้องครับนี่เนาะ
เห็นปะ หนึ่งจุดแปด
เอาครับสำหรับช่วงนี้นะครับมาพบกับคุณพ่อทูลของเรานะครับแล้วก็อ้ายศักดิ์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับผมคุณพ่อครับ
สวัสดีครับครับ
คุณพี่ครับผม อุ้ยพี่น้องครับนี่ เอาสำหรับข้าวสายพันธุ์นี่เนาะครับกขสี่สามนี่เฮาเกี่ยวได้จักมือแล้วเนาะนี่เนาะ
ประมาณ หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนเนาะครับพี่น้องครับนี่ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้ทำการตากอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าบ่ท่านคัดเมล็ดเนาะ
ครับผม
เออบ่ท่านได้คัดเมล็ดนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี่ว่าจะให้พี่น้องพ้องไปนะครับเดี๋ยวเราฟังกันแน่ว่ามันเป็นลักษณะของต้นของห่วงของหมากเป็นยังไงนี่
ลักษณะของต้นมันเตี้ยครับ
อืม มากมากคุณพ่อมาทั้งสี่เจ้าเออมามาเบิ่งน้ำกัน
เป็นข้าวสายพันธุ์ที่
อ่านี่นี่คุณพ่อเบิ่งน้ำกัน
ไอ ลักษณะของต้นมัน
อ่า
ต้นข้าวมันจะเตี้ยนะครับ
ต้นเขาสิเตี้ยวันต่อเออแล้วก็
ครับ
แตกกอดี
แต่ก็ดีน้ำน้ำหนักดีครับ
เออ น้ำหนักดีเป็นข้าวเจ้าเนาะ
ครับเป็นข้าวเจ้า
เป็นข้าวเจ้าแล้วตอนนี้อ่าห่วงเป็นยังไงแน่ห่วงหมากเป็นยังไงแน่
มากมากใหญ่ครับห่วง
อืม หมากใหญ่นี่เนาะใหญ่ยาวอยู่ด้วยนี่
ครับ ครับ
แล้วก็ดกดี
ดกดีครับ
อืมครับเอาสำหรับข้าวสายพันธุ์นี่มีลักษณะพิเศษจังไงครับกขสี่สาม
มันเป็นข้าวสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ มันน้ำตาลต่ำ
อืมก็คือยังผมบอกใจพี่น้องพ้องไปนะครับเดี๋ยวเราฟังกันว่าเป็นข้าวสายสุขภาพ
ครับผม
สำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้ป่วย
ครับ
คนที่พักฟื้นรวมทั้งคนที่เป็นโรคเบาหวานดิ
ครับ
อืมเพราะว่ามันมีน้ำตาลหน่อย
ครับน้ำตาลหน่อย
อืมครับครับครับผมโอ้ยครับพี่น้องครับ เอาครับผมพี่น้องครับนี่มาเบิ่งกันชัดๆโอ้นี่ครับผมเอา นี่คือลักษณะของเมล็ดเนาะบ่ทันได้คัดครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาซึ่งตอนนี้ เห็นบอกว่าแบ่งให้ผมซี่กระสอบเนาะ
ครับ
อ่าซึ่งซี่กระสอบก็มีบ่หลายปานใดนะครับเอาสำหรับตอนนี้เพิ่นกำลังทำการสั่งอยู่ครับพี่น้องครับนี่นักดีครับมันยังมันต่อเออโอเคครับผมเอาท้ายสุดคลิปสำหรับมื้อนี้ครับสำหรับท่านใดนะครับ
ครับนักดีครับ
อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมนี่ เป็นข้าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รักสุขภาพพ่อแม่พี่น้องนะครับสามารถที่ประสานมานะครับ เพื่อที่จะนำไปทำการเพาะปลูกนะครับ ทั้งหน้าปีหน้าปังมันบ่นี่
ครับทั้งนาปีนาปัง
อ่าใส่ได้ทั้งนาปีนาปังนะครับผมนี่เอาก็สามารถประสานกันเข้ามาครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า สอง ครับ ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง นะครับ และก็ ศูนย์ หก ห้า ครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับ เอาจังไดกับประสานงานมากกันแล้วกันนะครับ มีเพียงสี่กระสอบครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน พร้อมกับคุณพ่อทูนพร้อมกับไอ้ศักดิ์นะครับขอลาพาจากพี่น้องมาไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
มครับไอ้ศักดิ์ครับจวดจาดเฮา
ครับ
สั่งเบิดแล้วเนาะเอาขึ้นเลยบาทที่นี่ทีมงานเฮาครับผม
ครับ